ในศึก Strelka Street Fight Championship นั้นเป็นที่โด่งดังมากในทั่วโลก โดยศึกนี้จะเป็นการเฟ้นหานักสู้ Street Fight จากทั่วโลก และหลากหลายสาขาการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นนักสู้ MMA Kickboxing มวยไทย หรือแม้แต่มวยปล้ำให้มาต่อสู้กันในสังเวียนทราย และจะมีการวางเดิมพันสำหรับผู้ชมข้างสนามจนเป็นเรื่องปกติ ส่วนกฎพื้นฐานหลักๆก็คือ ห้ามใช้ศอก หัวโขก หรือถ้าคู่ต่อสู้ล้มแล้วห้ามเตะที่ใบหน้า โดยในแต่ละไฟต์จะไม่มีการจำกัดเวลา สู้กันจนกว่าจะชนะกันไปข้างหนึ่ง และผมได้ไปเจอคลิปหนึ่งที่เป็นนักสู้ชาวไทย ต้องเจอกับนักสู้ MMA ล้ำบึกชาวรัสเซีย โดยในตลอดการชกนั้น นักชกไทยได้ไล่เตะไล่ต่อยได้ตลอด แต่กลับมีดราม่าในตอนท้ายเกิดขึ้น นั่นคือช่วงที่นักสู้ MMA ชาวรัสเซียเสียหลักล้มลง นักชกไทยได้ตามเข้าไปเตะซ้ำที่บริเวณท้องในทันที ซึ่งในตามกฎแล้วสามารถทำได้โดยที่ไม่ผิดกฎแต่อย่างใด แต่ดราม่ามาเกิดขึ้นเพราะนักสู้ MMA คนนั้นได้เอามือกุมที่หัว เสมือนว่าเขาโดนเตะที่หัว แล้วบอกกรรมการว่าไม่สามารถแข่งต่อได้ ซึ่งกรรมการก็ได้ตัดสินให้นักชกไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เพราะเข้าใจว่านักชกไทยได้ทำผิดกฎ และหลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปแล้ว ได้มีเสียงวิจารณ์เกิดขึ้นอย่างมากมาย ทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการตัดสินนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาแปลคอมเมนต์ของชาวโลกให้ได้ฟังกันว่า เขามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง โดยในคอมเมนต์แรกได้บอกว่า นักมวยไทยเป็นนักสู้มืออาชีพมากที่สุดที่ฉันเคยเห็นในสเตลกา เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงการเตะที่แสนรวดเร็วกว่าใครทั้งหมด ท่านต่อมาได้บอกว่ามันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่า มวยไทยนั้นโหดมาก เพราะพวกเขาส่วนใหญ่เริ่มชกมวยกันตั้งแต่ห้าขวบแล้ว และมีอีกท่านได้มาเสริมว่าไม่มีศอกและหัวโขก แค่นี้ก็เอาอาวุธจากนักมวยไทยออกไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังครองอำนาจการต่อสู้อยู่ สุดยอดนักสู้ ท่านต่อมาได้ออกมาแซวนักสู้ MMA โดยบอกว่า นักสู้ MMA โดนเตะที่ท้อง แต่เอามือกุมที่หัว เราควรจะให้รางวัลออสการ์กับเขาด้วยนะ และมีอีกท่านได้มาเสริมว่า ฉันก็ว่าเขาถูกเตะเข้าที่ซี่โครงนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยไทยยอดเยี่ยมมาก การเตะของเขาหนักมาก คนไทยมีความสามารถในการเตะมากจริงๆ ท่านต่อมาได้บอกว่าการพยายามเอาชนะนักมวยไทยนั้น เหมือนกับการพยายามถูพื้นในมหาสมุทร ท่านต่อมาได้สงสัยในคำตัดสินนะครับ เขาได้มาบอกว่าไม่ศอกแล้วก็ไม่หัวโขก นักชกไทยไม่ได้แหกกฎตามที่กรรมการบอกเลย และมีอีกท่านได้มาเสริมแบบน่าสนใจไว้ว่า เขาเตะเข้าที่ท้อง ถึงแม้จะพลาดไปโดนหัว ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ถึงแม้ว่าการที่ทำร้ายคู่ต่อสู้ตอนล้มลงจะดูน่าเกลียดก็ตาม แต่ถ้าคุณได้ดูไฟท์อื่นแล้ว สิ่งนี้มีให้เห็นบ่อยมาก ฉันคิดว่านักสู้ MMA รู้ตัวว่าจะแพ้แน่ เลยไม่อยากจะสู้ต่อ อีกท่านก็ได้มาเสริมว่า ฉันดูภาพช้าหลายครั้ง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เตะเข้าที่หัว แต่มันเป็นการเตะแถวๆที่หน้าอก และการทำแบบนี้ก็มีให้เห็นกันบ่อยๆ และคุณไม่ควรเรียกตัวเองว่า street fight ถ้าคุณยังมีกฎแบบนี้อยู่ ท่านต่อมาได้มาเสริมว่านักมวยไทยคือแพ้รับบาปเพราะไปทำนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ เกือบร้องไห้ ส่วนท่านต่อมาได้บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นการต่อสู้ครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ฉันเห็นคนล้มลงเป็นผู้ชนะ ท่านต่อมาได้จิกกัดแบบเบาๆว่าคนไทยเตะเข้าที่ซี่โครงส่วน เอ็ม เอ็ม เอ เพิ่งนึกออกว่าเจ็บที่หัวเพราะการโดนเตะหัวในตอนต้นเกม ส่วนคอมเมนต์นี้ได้ว่านักชกไทยไว้ว่านักชกไทยเป็นนักสู้ที่สกปรกเขาขว้างทรายใส่ตา เอ็ม เอ็ม เอ ตอนที่เขาล้มลงไม่งั้นนักมวยไทยแพ้ไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวรัสเซียเขาได้บอกไว้ว่าฉันไม่รู้ว่าจะวิจารณ์อะไรแต่คนไทยก็หล่อดีเนอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ คนนั้นเริ่มกลัวมวยไทยแล้วในตอนเริ่มชกมวยไทยดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเหวี่ยงหน้าแข้งเหล็กมาคุณจะตกใจและไม่อยากที่จะต่อสู้ต่อแน่นอนเขาไล่ทุบนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ที่มีกล้ามขนาดนั้นเขาเหมือนกับปีศาจเลย ท่านต่อมาได้บอกว่านักมวยไทยไร้ความปราณีในประเทศไทยส่วนใหญ่มักจะเตะหรือต่อยในขณะที่คุณกำลังล้มและนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมนักชกไทยถึงทำแบบนั้นเพราะมันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติ ส่วนคอมเมนต์นี้เป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับเขาได้บอกไว้ว่ามวยไทยสง่างามมากเกินไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยไทยจะสู้เต็มที่เมื่อเขาเอาแขนลงเพราะเขามั่นใจว่าคู่ต่อสู้จะช้ากว่าฝีเท้าของเขาแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่าฉันดูภาพช้าในการเตะครั้งสุดท้ายในตอนที่นักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ล้มลงฉันคิดว่านักมวยไทยเล็งไปที่ซี่โครงหรืออาจจะเล็งเข้าที่ตาก็ได้ ในทางเทคนิคแล้วเขาอาจจะทำผิดกฎแต่ฉันเชื่อว่าควรมีการแข่งขันคู่นี้ขึ้นอีกครั้งและมวยไทยก็ดูเหมือนจะเป็นนักมวยที่ดีกว่าแน่นอน และอีกท่านก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นจริงก็ตามแต่เชื่อฉันเถอะไม่มีใครคิดว่าเขาเตะโดนตาหรอกมากที่สุดก็แค่นิ้วเท้าอาจจะไปโดนคางเขาก็เท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่ามวยไทยดูโหดร้ายขาดูหนักเป็นตันเตะทีกระเด็นแรงมากและแม้ว่าจะไม่มีศอกที่เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดแต่มวยไทยก็ยังคงมีเทคนิคสูงสุดอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการป้องกันของเขายอดเยี่ยมมากการเตะลูกนั้นทำให้ซี่โครงหักแน่ๆมวยไทยเจ๋งกว่าเสมอและมักจะจบลงด้วยการน็อกเอาท์ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่านักมวยไทยสุดยอดในความคิดของผมนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ คนนั้นคนละระดับกับมวยไทย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่านักชกไทยมีความคล่องตัวอย่างเหลือเชื่อและมีพลังทำลายมหาศาลเมื่อเทียบกับศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่น คอมเมนต์อีกท่านนะครับได้บอกว่าเป็นการต่อสู้ที่สวยงามแต่ผมไม่คิดว่าเขาเป็นผู้แพ้นะผมถือว่าเขาทำตามกฎเขาเป็นผู้ชนะ ท่านต่อมาได้อธิบายมวยไทยไว้ว่านักชกไทยโดยส่วนใหญ่อยู่ที่ต่างจังหวัดและเริ่มหัดชกมวยกันตั้งแต่อายุ หกถึงเจ็ด ขวบและเริ่มชกเพื่อหาประสบการณ์พออายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็เข้ามาที่กรุงเทพเพื่อหาผู้ฝึกสอนที่ดีและเวทีที่ใหญ่ขึ้นดังนั้นถ้าพวกเขาอายุ สามสิบ ปีพวกเขาจะมีประสบการณ์การชกมากกว่า สองร้อย เวทีพวกที่เริ่มต่อสู้หลังอายุ ยี่สิบ ปีจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้เพราะพวกเขามีประสบการณ์และทักษะที่มากกว่ามาก ท่านต่อมาได้บอกว่าดูการชกสิมันคือความแตกต่างระหว่างสวรรค์กับโลกผู้ชนะที่แท้จริงคือนักมวยไทย ท่านต่อมานะครับได้บอกว่าจริงๆคนไทยไม่น่าจะไปเตะที่ซี่โครงเขาเลยเพราะดูแล้วเขาอาจจะไม่ลุกขึ้นมาอยู่แล้ว ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับว่านักสู้ชาวรัสเซียกำลังมองหาทางจบและเขาก็ได้พบมันส่วนนักชกไทยนี่เป็นสัตว์ร้ายมืออาชีพจริงๆท่านต่อมาได้บอกว่านักมวยคนนี้น่าจับตามองมากเขาคุมเกมได้ตั้งแต่ระฆังดังและเขาก็สามารถจบเกมได้อย่างรวดเร็วมันเป็นความแตกต่างระหว่างคนที่ฝึกฝนมาทั้งชีวิตกับคนที่เริ่มฝึกไม่นานการเตะของเขาแต่ละทีก็ทรงพลังและสามารถหยุดนักสู้ชาวรัสเซียได้ทุกครั้ง ท่านต่อมาได้พูดติดตลกนะครับว่าคนไทยมีหน้าแข้งเป็นเหล็กทุกคน ท่านต่อมาได้บอกว่านักชกไทยเจ๋งมากไม่น่าโดนตัดสิทธิ์เลยเขาสมควรได้รับชัยชนะเขาเหนือกว่านักสู้ชาวรัสเซียตลอดเวลาและลูกเตะลูกสุดท้ายตอนที่ล้มอยู่ที่พื้นนั้นสำหรับฉันมันโดนที่หน้าอกไม่ใช่ใบหน้าคุณลองคิดดูสิว่าถ้าลูกเตะลูกนั้นโดนที่หน้าแล้วแล้วก็ฉันคิดว่านักสู้ชาวรัสเซียน่าจะเลือดออกมากหรือไม่ก็น็อกเอาท์ไปแล้ว การตัดสินแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยขอแสดงความนับถือจากบราซิล ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าว่านักสู้ชาว MMA เต็มๆโดยเขาเรียกแทนนักสู้ MMA คนนั้นว่าเธอหรือแทนว่าเป็นผู้หญิงนั่นเองโดยเขาได้คอมเมนต์ไว้ว่าเมื่อเธอโดนเตะที่ร่างกายเธอยังคงยืนอยู่แต่ในหัวเธอเริ่มสับสนแล้วว่าเธอจะสู้ต่อดีไหมและถ้าเธอยังไม่โดนทำร้ายเธอก็ยังคงจะสู้ต่อไปแต่เมื่อเธอโดนเตะเข้าที่หัวในตอนต้นเกมทำให้เธอได้รับรู้แล้วว่าเธอไม่สามารถเอาชนะชายคนนี้ได้แน่เธอชนะเพราะการแสดงล้วนๆและไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้สักร้อยครั้งคุณก็จะรู้ได้เลยว่าเธอไม่มีทางสามารถเอาชนะนักมวยไทยคนนั้นได้แน่นอน สำหรับผมนะครับการชกไฟนี้นั้นมีอยู่สองเหตุการณ์ที่เป็นที่ถกเถียงเหตุการณ์แรกคือจังหวะที่นักมวยไทยล้มลงและลุกขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวแต่ด้วยสนามที่เป็นพื้นทรายทำให้เวลายกมือขึ้นมาป้องกันตัวนั้นมีทรายติดขึ้นมาด้วยบางคนอาจจะมองว่าไทยโกงเพราะเอาทรายมาช่วยแต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะมันน่าจะเป็นเรื่องปกติที่เมื่อมือยันพื้นแล้วทรายต้องติดมาด้วยอยู่แล้วส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งคือตอนที่คนไทยเตะซ้ำตอนที่คู่ต่อสู้ล้ม ตรงนี้ผมก็พยายามดูภาพช้าแล้วผมก็ยังเห็นว่าเตะเข้าไปที่ช่วงท้องจริงๆแต่คู่ต่อสู้ก็เอามือกุมที่หัวแทน เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ